ซิงเกิลสองมาแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะกับเพลง Heart Rate Heart Rate นะจ๊ะ ไม่ใช่ Heart Rate
อืม
เพราะว่ามันเจ็บ มันเป็นอัตราความเจ็บของหัวใจ
อ่าแต่ เอ็ม วี ดูไม่เจ็บนะ เอ็ม วี อะดูแบบว่าฟิตเวอร์
ก็ hurt นิดนึงแต่เราก็ต้องฟิต เพราะว่าเรารับบทครูสอนออกกำลังกายในยุค แปดสิบ วันนี้ฉันมาแบบว่าเห็นไหม รับบทแบบครูสอนออกกำลังกายเต็มที่เลย วันนี้มามอบความสดใสให้สาวๆที่กำลังอกหักก็แบบว่าให้กลับมาฟิตหนุ่มๆด้วย
อืม
ที่กำลังอกหักก็กลับมาฟิต
อืม
รักตัวเอง
อ่า
มาแบบมาฟิตหัวใจกันอะไรอย่างงี้
เป็นเพลงแบบว่ามุมบวกมากสดใสเวอร์
ใช่บวกบวกสดใสรับซัมเมอร์รับสงกรานต์นี้ ก็หวังว่าจะรับเพลง Heart Rate ไว้ในอ้อมใจ ชื่อเพลงอาจจะดูเจ็บ Heart Rate แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะก็ต้องนำความเจ็บอ่ะกลับมาแปลให้เป็นพลังบวก คุณผู้ชม
อ่ะร้องเพลงเยอะขนาดนี้งานแสดงไม่รับแล้วหรอ
เนี่ยฉันน่ะต้องขอตั้งจิตนะถึงผู้บริหารช่องวัน เพราะว่าเขาก็ยังติดต่อฉันมาอยู่เรื่อยๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ป้อนและพี่ตานะคะ ที่แบบน่ารักกับน้องมากๆเลย ที่แบบว่ายังคงส่งละครมาให้น้องอยู่เป็นเนืองนิดนะคะ คิวงานตอนนี้ก็คือเราเซ็นสัญญากับเขานี่ไง Spicy D's ปีนี้เราก็ทุ่มเทให้กับงานเพลง เพราะว่าปีนี้จะปล่อยสี่เพลง ปีหน้าขอให้พี่ป้อนพี่ตานะคะ ได้โปรดส่งบทละครให้ลูกใหม่นะคะ ยังไงลูกก็จะ รักช่องวันยังไงเราต้องได้ร่วมงานกันอีกงี้ใช
แต่ว่ายังยังไง่ก็คือโอกาสหน้าได้แน่นอน
ใช่โอกาสหน้าแต่ว่าปีนี้มันเต็มแล้วจริงๆเพราะว่า plan ก็คือสี่เพลง ใช่ก็คือแบบถ้ารับละครก็อาจจะทำให้ละครได้ไม่เต็มที่ก็เลยไม่อยากทำใช่
อันนี้คือตั้งใจเบรกเลย
ใช่ใช่ตั้งใจเบรกเลยสำหรับปีนี้ค่ะ
อืมแล้วมันแบบว่าเสียดายไหมในแบบหลายๆเรื่องที่เขาเขามาอะไรอย่างเงี้ย
คือเสียดายโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามถึงความเสียดายไหมอะไรมันเหมือนเราเลือกปักธงอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอ่ะมันก็ต้องค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ารับสองอย่างมันจะทำให้ทั้งสองอย่างอ่ะ
อืม
มันไม่ดี แล้วเราก็จะทำงานด้วยความไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็เลยแบบ เอาอย่างเดียวดีกว่า
อ่า
เราลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นก็คือตั้ง mindset ใหม่
อืม
ไม่ใช่ว่ารับทุกงานทุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยเสียดายไหมมันก็เสียดายแหละ แต่ว่าก็ มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจริงจังกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แสดงว่าปีนี้คือจะเป็นการก้าวที่ดึงร่างของนักร้องออกมา
ใช่ค่ะ
เพราะเธอมีหลายร่าง
หลายใช่เรามีหลายร่าง
<laughs> เออ
ปีนี้ก็จะเป็นร่างของนักร้องแบบเต็มทั้งปีไม่มีภาพอื่นให้แบบสลับสับเปลี่ยนใช่จริงๆไหมจริงจังไหมหรอ
อ่า อืมจริงจังแล้วแหละ
จริงจังมากจริงจังมากแบบ
อืม
แต่ไม่ได้ซีเรียสนะกับผลตอบรับหรืออะไรเงี้ยแต่เราอะถือว่าเราอะทำได้ดีที่สุด
อืม
ประมาณนี้เราเราต้องใส่เต็มแบบที่ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง
ไม่ไม่กักแล้ว
ใช่ เพราะเราไม่ได้แบบ คือเราเราไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นเหมือนแบบตอนที่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราเกรู้สึกว่าเวลาของเราอะมีค่า ก็เลยอยากแบบอยากทำให้มันเต็มที่ให้มันจริงจังไปเลยอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงพวกงานแบบอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบทำมันให้ได้เต็มที่จริงๆ ไม่ใช่รับทุกอย่างแต่ว่า ทำนั่นได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เราหยิบอะไรไม่ได้จริงจังสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็โอเคเราปักธงแล้วก็ลุยให้เต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยอืมใช่
เรียกว่าปีนี้ก็คือเหลืออีกสามเพลงถูกไหม
ใช่ใช่ยังเหลืออีกสามเพลงฟังกันให้หูแฉะค่ะเตรียมเลย
เอ อเออเตรียมรับทัวร์คอนเสิร์ตหรือยังตอนเนี้ย
เตรียมเลยก็มีมีงานมีงานคืองานร้องเพลงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเป็น เป็นนักแสดงเนอะเราก็จะมีงานร้องเพลงในงานโชว์ตัวอีเวนต์ปกติแต่พอเราเป็นนักร้องเนี่ยมันมีงานมาบ่อยขึ้นแล้วงานมันดึกเช่น ไปร้องเพลงตามงานโชว์ตามอะไรอย่างเงี้ยมันในมีในผับบ้างอะไรเงี้ยแต่แกก็จะเลือกผับอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันก็จะเวลาขึ้นมันคือห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเวลาที่เราควรจะกิน นมนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหการเป็นนักร้องมันแบบ มันต้องถวายจิตวิญญาณและถวายร่างอะเธอเข้าใจปะคือการเป็นนักแสดงอะมันก็ตื่นเช้าก็จริงนะ
นอนดึก
เออแต่นักร้องมันไม่ได้ต้องตื่นเช้าแต่ มันนอนดึกมากแบบหมายความว่า นอนหลักแบบตีสองตีสามกว่าจะแบบกว่าจะโทนดาวตัวเองลงมาให้แบบ ให้สงบและให้นอนได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าบางทีการนอนดึก ก็แล้วตื่นต่อให้ตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
มันก็ไม่เหมือนนอนเร็ว
มันไม่เหมือนนอนเร็วแล้วแบบตื่นเช้าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออการเป็นนักร้องมันแบบมันแลกอะไรมาแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละถึงบอกว่าไม่สามารถรับละครได้เพราะว่างานร้องเพลงอ่ะมันดึกใช่แล้วตื่นมาเราจะไปถ่ายละครแบบเอ
โลสเลตก็คือไม่ได้
อ ก็ไม่ได้ก็จะไปกระทบงานของคนอื่นเขาซึ่งมันเป็นงานภาพรวมแล้วมันเป็นงานแบบ งานแบบงานใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรารับแล้วก็จัดการในส่วนของของตัวเราแล้วก็ในเรื่องสุขภาพอะไรด้วยอะไรอย่างอะไรเงี้ยเอาให้มันแบบ โอเคดีกว่าประมาณนี้
แต่ว่าปีนี้ก็คือทัวร์คอนเสิร์ตไปได้แต่ปีหน้าคือต้องปรับรูปใหม่แล้วถ้ารับละคร
ใช่ ใช่ปีหน้าต้องปรับรูปใหม่พี่เกื้อสวัสดีค่ะ <laughs> อยู่แล้วเพลงใหม่ลูกเดี๋ยวเจอเลยในรายการสักวันหนึ่งเจอกันค่ะ เบรกสัมภาษณ์ไปเลย
ล่ะ
<laughs> เป็นเวลา